สวัสดีครับนะก็พบกับรายการนะ Hiroshigamer นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องคือการทำเกมการทำเกมนิยายโอเค การทำเกมนิยายคือคุณจะสามารถวาดรูปในคอมก็ได้ หรือทำ background พื้นหลัง แต่ตอนนี้ผมจะมาสอนกันว่า การใส่ background หรือการใส่ หรือ อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็การเปลี่ยนภาษาไทยทำยังไง แล้วผมจะหรือ ยังไงอะหรือเราจะมา ทำการใส่เสียง การใส่ภาพตัวการ์ตูน การตั้งชื่อตามชื่อท่านก็รู้อยู่แล้วนะฮะ ก็คือถ้าเราจะสร้างเกมอะไรอย่างหนึ่งเราต้อง create new project ก่อน
ยิว
อะไรครับ
ยืมตังค์หน่อย
คุณทำอะไรครับ
ฮะยืมตังค์20เดี๋ยวคืน
นะ
ยืมตังค์20เดี๋ยวคืน
ตอนนึง ขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวขอเวลา5นาทีนะครับแต่นี่ผมก็ create project ก่อนอย่างเช่น เราจะ create project ก่อนนะอย่างเช่นผมจะพิมพ์ไป ถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยฮะถ้าพิมพ์ภา
เรียกลูกอ่ะ
ษาไทยอ่ะมันก็ไอ้นี่ใช่ไหมฮะ มันก็จะไม่มีคำ แต่ถ้าเราทำพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย มันจะมีคำแน่นอน นะฮะ อย่างเช่นผม เขียนว่า นะครับ ความหวังแห่งรัก โอเค ถูกแล้ว โอเค
ฮะ
แล้วก็
หนังเรื่อง I Believe I Can Fly
ไม่ใช่ นะฮะ เราสามารถเลือกว่า เราจะสามารถเป็นทีวีก็ได้ เช่น คือเราเลือกสไตล์ในการเล่น ตอนแรกผมก็เอาเพชรก่อนละกัน คือ diamond
เอาน่ารักได้ปะ
หรือเอาบิเตอร์เบบี้หรือแคยอ
Baby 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 baby
หรือ 3D 3D เนี่ย 3D เนี่ย 3D โอเคเราจะเลือก 3D ก่อนแล้วกัน อย่างเช่น คุณต้องการ อย่างเช่นอุ้ยอยากจะสร้างว่ะ อยากจะสร้างอะไรอย่างหนึ่งโอเค
Baby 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 โอ้ต้นรัก
ผมก็
baby baby baby
แป๊บนึงคุณเกียรติคุณเกียรติคุณเกียรติขอร้อง
baby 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 โอ้
เอา baby baby ทุย
รัก
เท่ครับ
baby
เฮ้ย นะฮะ คืออย่างเช่น
จมูกเหี้ย
คุณจะใส่ image หรือคุณจะใส่รูป อย่างเช่นผมเอาเลือกรูปอะไรแล้วกัน
เรื่องแยงกว่าเรื่องอุบาทใช่ปะ
นะฮะ ใครๆก็รู้จักโปรแกรมนี้ใช่ไหมฮะโอเค
ไม่รู้จักครับ
ก่อนแรกผมก็จะเอาตัวละครที่มารีที่ผมสร้างเกมมาปึ๊บ โอเค ก่อนแรก ตัวเกมที่ไหนวะ เอามาอยู่ห้องยิวนี่ว่า ห้องยิวก็ที่ชื่อผมเนี่ยแหละ ฮอปอลฮอปอเลิฟนะฮะ ก่อนแรกนะ ผมก็จะต้องใส่รูปภาพไปก่อนใช่ไหมครับ นี่ครับ ต่อจากนั้นนะฮะ อย่างเช่นคุณอยากจะ image รูปภาพ หรือ image background อย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็จะใส่ image ในการ image โทษนะ ในการ image ต่างๆเนี่ยโอเค ตอนแรกผมจะเปิดโฟลเดอร์ของงานนุ่มนี้ก่อน การ image ก็คือการใส่รูปหรือการใส่สามารถใส่วิดีโอได้นะครับเป็นไม่ได้อยู่ อย่างเช่นผม ก่อนแรกเราเลือกการที่ image ก่อนนะฮะ เราจะไม่ใช้นี่คือตัวอย่างคือ
ทีทีนทีโอ
นะฮะผมก็
ไม่
วางไว้ก่อนบอม ทีนี้ระเบิดโอ้โหคุณกล้านายแน่มากโอเค การแรก
เดี๋ยวเราภาษาผมไฟกูขี้ล้อกัน ตับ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 
อย่างเช่นผมใส่ h ใช่ไหมฮะคือ h แปลว่าแทนตัวค่าฮิมาริ แล้วก็เราเขียนว่า smile
อ่ะมันเกี่ยวอะไรกับสมัยเกียร์เนี่ยสัตว์
เขาหมายถึง smile จากนั้นคุณจะ image คุณกล้าเดี๋ยวผมจะขอไป จากนั้นผมก็จะ image นะเวลา image ก็คือเราจะใส่ เนี่ยเราก็ใส่ชื่อภาพเช่นภาพผมอย่างนี้ใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะขาวไปโอเคผมจะไม่เอางั้น เดี๋ยวคนหนึ่งขอดูแล้วกัน รู้สึกว่ามันมีหลายรูป คือ ถ้าคุณก็ใครๆก็รู้จักใช่ไหม โอเค เราไม่เอาฮิคารุเราจะใช้นมnormal โอเค normal ฮิมาริสมายโอเคมันก็ใช้ได้ แต่ อย่างเช่นเราอยากจะได้เราก็ต้องใช้รูปนี้ก่อนโอเค เราจะใส่รูปเราจะไม่ใช้นี้เราก็จะ image ก่อนแล้วกันเราใช้ head ก่อน อันนี้คือการวิตกกังวลของฮิมารินะฮะ ครับปึ๊บใส่ไปเรียบร้อยแต่การใส่ก็คือมันต้องก็คือคนต้องใส่คือการ ใช้เครื่องหมายเขาเรียกเครื่องหมายอะไรนะไม่รู้นะฮะก็ข้ามไปแล้วกันก่อนแรกเราก็มาถึงพูดถึงการ define ฮะ การ define หรือการเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตัวละครทีนะคือไม่ใช่ก่อนแรก เช่นผมกดตัว H ใช่ไหมฮะ ส่วนนี้คืออะไรนะ color hex ใช่ไหมฮะ color hex ก็คือมันเป็นรหัสของสีต่างๆ อย่างเช่นผมเปลี่ยนชื่อกับอะไรอลินไม่รู้นะฮะ เราจะเปลี่ยนชื่อมันเป็นฮิมาริกันเลย โอเคฮิมาริ เราก็พูดถึงเสร็จใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ของรายการผม color เดี๋ยวเช่น color เริ่มต้นมันเป็นสีนี้โอเค มันเป็นสีนี้ color ของไอฮิมาริมันเป็นสีนี้เดี๋ยวขอเพิ่มตัว h ก่อนนะฮะโอเค ผมก็เซฟไว้แล้วกัน จากนั้นผมก็เปิดโปรเจกต์ Hop on Love Hop on Love นะฮะก็จากนั้นผมก็ โอเค นี่ครับ นี่ฮะตัวอักษรก็จะเป็นสีเขียวครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนสีใช่ไหมฮะคุณอยากจะเปลี่ยนสี คุณก็ copy ชื่อนี้หรือเราเขียนว่า color hex ก็ได้ฮะ color hex แต่ของผมแป๊บนึง ไม่ใช่ color อย่างนี้เอา color นี่เป็นไงนี่ครับ color คือชื่อแต่ละชื่อต่างๆ นี่ครับ มันจะมีรูปชื่อใช่ไหมโอเคผมอย่างเช่นผมอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดงผม copy ชื่อมันมา ปึ๊บ จากนั้นผมก็ใส่ แล้วจากนั้น มันก็จะนี่มันก็จะเปลี่ยนให้โอเค นี่ครับฮิมารีจะเป็นสีแดงนะครับ ต่อมา
ลุงมึงยับ
โอเคเรา อยากเราจะโชว์รูปได้ยังไง
ลุงพี
ก่อนแรกผม ไม่ใช่ ตอนแรกผมก็กดปุ่มโชว์ คือการโชว์คืออย่างเช่นคุณจะโชว์อย่างเงี้ย
โจวอย
ถ้าเราอยากจะทำ background หรือเราจะใส่ background เราก็ เดี๋ยวหนึ่งขออะไรอย่างหนึ่งนะฮะเราอย่างเช่นเราจะใส่ background เราต้องเขียนคำว่าสกรีน นะฮะโอเคก่อนแรกนะฮะก่อนแรกเราต้องเว้นวรรคไว้ก่อนนะไม่งั้นอยู่ไม่ได้
งั้น
มันนี่คำสั่ง
ลืมกู
มันจะไม่ได้นะฮะ อ๋อขอโทษ
เยอะชิบหาย เยี่ยม
อะไรมันยงแยมลูก
ใช้เปิดแล้วเถอะ
อ๋อลืมบอก คือละครตัวละครของผมเนี่ยมันคือ PNG โอเคแล้วก็ นี่ครับ อ้าวคุณกล้าคุณยังไม่นี่เลยนี่ครับเราก็นี่ครับเอ้ยกล้าแป๊บนึงขออะไร
เดี๋ยวปิดไมค์เอง
โอเคครับ นี่ครับรูปภาพผมก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วฮะแต่การใส่รูปภาพหรือการใส่ image คือ เราต้องคือเช่นคุณ save folder ไว้ที่ไหน คุณก็เอารูปภาพเอารูปภาพใส่ตรงนั้นแหละ
ที่นั่นแหละครับตอบตอบตอบ จุดท้อง
อย่างเช่น
จุดตีของท้อง
เราเอ้ย
ตับตับตับ ใช้บอลเลยเถอะแล้วจุก
มึงอะกูมึงเดี๋ยวลงกูต่อยเลยโอเค
ใช้บอลเลยเถอะแล้วจุก
ผมอยากจะใส่ background
เสียงมึง
ผมก็เอา
เสียงมึง
background ของไอ้นี่มาก่อนก่อนแรกผมจะปิดโปรแกรมก่อนนะ ปึ๊บ
ชี้เลยมึง
จากนั้นผม save ไว้ที่ไหนวะโอเค save ไว้ที่นี่
แต่ก็ตอบเลยครับ
คือเนี่ยไฟคืออย่างเช่นกูจะ image ไฟ คุณก็อย่างนี้ก่อนแรก เอาละเราจะมาเล่าถึงเรื่องนี้เลยกันเลยอย่างเช่นเราใส่สกรีน แต่การใส่สกรีนนั้นเราต้องพิมพ์คำว่า image ก่อนโอเค
เฮ้ยหมดเวลาแล้วนะตับตับตับ
ตรงไหนตรงไหน
เลข10 นาทีตับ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 
ตรงไหน
ก็ตรงนั้นแหละไอ้สัส
image เช่น background ก็เป็น bg กัน background โอเค มี มีโด จากนั้นเราก็เว้นวรรคตามด้วยกดเท่ากับตามด้วยเครื่องหมายคำพูด จากนั้นแล้วก็เขียนว่ามีรอโอดอโอโด มีโด
ดิวโด
ใส่นามสกุลนะครับ J J อะไรวะ
เจยูไนเต็ด
JPG K J P G จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายคำพูดอีกที อย่างเช่นผมจะใส่สกรีนแล้วก็พิมพ์ชื่อของ background middle โอเค ปึ๊บ จากนั้นผมก็พิมพ์ ผมก็กดไป hop love แล้วก็ background ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นไงนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ return โอเค จากนั้นก็จบ ส่วนต่อมานะครับ
ตอบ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 ใช้ไปแล้วเพื่อแล้วจุบ
คือ ถ้าเราอย่างเช่นเรา background ไปแล้ว เราเปลี่ยนสีเป็นชื่อไปแล้ว ถ้าอย่างเช่นคุณอยากจะทำคำถาม จริงไหมฮะคำถามคือการคำถามการทำง่ายๆฮะ แต่ผมจะข้ามไปก่อนแต่ค่อยเล่าทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ผมจะมาเล่าถึงคือ การใส่ประโยคต่างๆ คือการใส่ประโยคคือ ก่อนแรกเราต้องทำตัว define ก่อนทางเช่น คุณอยากจะเพิ่มตัวละคร แล้วก็พิมพ์คำว่า define พิมพ์ define กัน define มี เช่นอย่างนี้ฮะมี character ตามด้วยวงเล็บนะฮะ จากนั้นก็ตามเครื่องหมายลูกเป็นลูกน้ำหนึ่งอัน เออทำไมเป็นสีเขียวเลยวะ ตามด้วยตัวชั้นคือมี แต่ถ้าพิมพ์ภาษาไทยมันพิมพ์ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ จากนั้นผมก็เขียนว่า color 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 โอเค color ทางนั้นตามด้วยเท่ากับ และตามด้วยลูกน้ำจากนั้นผมก็เลือกสี สีของผมคือสีเขียว หรือสีอื่นก็ได้ เป็นไปได้นะฮะ โอเค ตามด้วยนี่ครับ และนี่ครับเอ้ย ไม่ใช่ ตามด้วยลูกน้ำครับ ไม่ใช่ วงเล็บ ปึ๊บ ที่ก็เสร็จแล้วครับ ก็มาคุยเรื่องกันต่อ อย่างเช่นฮิมาริ อย่างเช่นเราจะพูดว่า welcome welcome นะฮะ ก็ คุส ใช่ ขอใน job ดีกว่า nice job คือเราสามารถเขียนชิดกันก็ได้นะ เขียนชิดกันก็ได้ปึ๊บนี่เขียนชิดกันก็ได้ หรือเราจะเขียนห่างกันก็ได้อย่างเช่นมีอย่างนี้มี good นี่ครับ แล้วจากนั้นก็เซฟนะฮะ ก็ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นอย่างนี้ปึ๊บ โอเค นี่ครับ welcome night ก็แล้วก็มีเนี่ยฮะมีก็ good นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะฮะ ก็คืออย่างเช่น คุณอยาก